ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ของจริงมาแล้วผิดคิวซะงั้นโมเดลฝนวันนี้เพิ่มมากขึ้นเริ่มอีสานตะวันออกใต้ฝนเข้ามาก่อนฝนตกหนักบางพื้นที่ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมโดยในวันนี้นะครับแอดมินจะพามาติดตามในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้รวมถึงในอีกสิบวันล่วงหน้าฝนฟ้าบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในวันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากโมเดลนะครับ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ วินดี้ ดอท คอม เราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงจะพัดนำความชื้นพัดนำเอาเมฆพัดนำเอาฝน เคลื่อนตัวจากบริเวณทะเลฝั่งอันดามันทะเลอ่าวไทยพัดนำความชื้นเข้าสู่ประเทศไทยทางตอนบน โดยเฉพาะนะครับด้านรับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาก่อนนะครับในวันนี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดระนองและพังงา มาที่บริเวณภาคตะวันออกจังหวัดระยองจันทบุรีรวมถึงบริเวณจังหวัดตราดจะมีฝนตกหนักเข้ามานะครับรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ จะเน้นตั้งแต่บริเวณอีสานทางตอนบนจนถึงตอนล่างนะครับฝั่งตะวันออกบริเวณหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะครับจะมีฝนตกหนักเข้ามา นอกจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้แล้วนะครับยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย รวมถึงเวียดนามทางตอนบน ดังนั้นนะครับอีสานฝั่งตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่บวกกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงนะครับในวันนี้ก็จะทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นโดย ยี่สิบเก้า พฤษภาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนยังคงมีอยู่เรื่อยๆส่วน สามสิบ พฤษภาคมจนถึง สอง มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยนะครับทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้จะมีกำลังปานกลางนะครับจึงทำให้ฝนฟ้าคะนองมีได้อย่างต่อเนื่องบวกกับในช่วงระยะเวลาดังกล่าวแนวร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านบริเวณเวียดนามทางตอนบนลาวทางตอนบนจะเลื่อนลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคอีสานทางตอนบนดังนั้นประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ สามสิบ พฤษภาคมจนถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จากนั้นในช่วงวันที่ สามถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับจากมรสุมที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยทางตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงนะครับแต่โมเดลยังอีกยาวไกล สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้าใหม่ซึ่งหากมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงยังไงแอดมินจะอัปเดตให้ทราบในช่วงเที่ยงและในช่วงเย็นของทุกวันนะครับส่วนฝนประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้พอมีอยู่บ้างนะครับประมาณ สามสิบจนถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนเล็กน้อยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในวันนี้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในวันนี้โดยฝนตกหนักในวันนี้จะเน้นบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคเหนือในวันนี้ยังพอมีได้บ้างนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่แม่ฮ่องสอนน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์และตาก ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่เน้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ ฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บริเวณหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานีส่วนภาคกลางในวันนี้จะมีฝนเข้ามานะครับบริเวณอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรี ภาคตะวันออกจะมีฝนเข้ามาบริเวณระยองจันทบุรีและตราดกรุงเทพมหานครปริมณฑลเน้นการตกบ่ายถึงค่ำตกบางพื้นที่นะครับเล็กน้อยส่วนนะครับบริเวณภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกบริเวณเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักบริเวณระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่นอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับประมาณห้าทุ่ม แต่ลักษณะของการตกยังเป็นฝนวิ่งผ่านนะครับโดยกลุ่มฝนส่วนมากจะวิ่งไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ก่อตัวบริเวณอ่าวตังเกียและเวียดนามทางตอนบนในขณะนี้จึงทำให้ฝนวิ่งผ่านนะครับและปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่มากพอนะครับในช่วงนี้ฝนตกแบบวิ่งประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาทีนะครับแต่ตกหนักตกแป๊บเดียวนะครับลมกระโชกแรงมีฟ้าร้องเข้ามาเป็นระยะระยะส่วนศรีสะเกษเมื่อคืนนี้ลักษณะของการตกเป็นฝนตกแช่นะครับ ตกได้เกือบชั่วโมงเลยนะครับแต่ไม่หนักเป็นฝนรินดินปรอยๆซะเป็นส่วนใหญ่นะครับที่บ้านแอดมินเองเมื่อคืนนี้นับรวมระยะเวลาของการตกก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับได้น้ำประมาณโอ่งมังกรหนึ่งนะครับเมื่อคืนนี้ ก็พอได้ชุ่มฉ่ำนะครับในช่วงนี้ฝนที่ตกส่วนมากยังไม่ตกหนักตกนานตกแช่นะครับแต่จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยรินรินเปรยๆจนถึงปานกลางและส่วนมากนะครับบริเวณที่ตกใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำกลุ่มฝนก็จะวิ่งผ่านนะครับนำฝนนำเมฆนำความชื้นเข้าไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำจึงทำให้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังไม่ค่อยดีนักนะครับหลังจากหย่อมความกดอากาศต่ำเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือทางตอนบนและภาคอีสานทางตอนบนซึ่งขยับลงมาล่างอีกนะครับดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนคาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับสามสิบพฤษภาคมจนถึงสองมิถุนายนลักษณะของฝนตกชุกจะเพิ่มมากขึ้นนะครับระยะเวลาของการตกก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับจากการคาดการณ์หลังจากนั้นนะครับหลังจากวันที่สองมิถุนายนเป็นต้นไป จนถึงวันที่หกมิถุนายนฝนฟ้าคะนองบริเวณประเทศไทยทางตอนบนก็จะค่อยๆลดลงตามลำดับนะครับ จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เคยมีกำลังแรงก็จะมีกำลังปานกลางและอ่อนกำลังลงในที่สุดแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองได้นะครับในบางพื้นที่ไม่ใช่ว่าไม่มีฝนเลยนะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนยังตกไม่พอได้รับน้ำได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรมในช่วงนี้แอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับขอให้ฝนตกมาอย่างเร็วนะครับให้ได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมส่วนพื้นที่ไหนที่น้ำเพียงพอแล้วฝนตกลงมาน้ำท่วมข้าวน้ำท่วมนาก็ขอให้น้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับพืชกล้าที่หว่านไว้จะได้เจริญเติบโตงอกงามเต็มเม็ดเต็มหน่วยให้ทุกท่านได้เก็บเกี่ยวผลผลิตกันอย่างสะใจนะครับในปีนี้หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ